สามเมนูที่ต้องกินเมื่อ live in ฟิลิปปินส์มาเริ่มกันที่เมนูแรกอย่างกาลีกาเล แกงกะหรี่เนื้อของฟิลิปปินส์แต่จะปรุงรสด้วยถั่วลิสงป่นให้ความรู้สึกคล้ายซอสเต๊ะบางร้านอาจจะใช้หางวัว หรือเนื้อตุ๋นมาเคี่ยวอยู่หลายชั่วโมง จนนุ่มให้สัมผัสที่ละลายในปากหอม อร่อยมากๆค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่สองอีนาซอ เมนูข้าวไก่ย่างที่ตัวไก่ของเขาจะทาเคลือบด้วยซีอิ๊วและน้ำส้มสายชู รสชาติจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว พริกคือการบีบคารามาซิลงไปในซอสทานกับข้าวร้อนๆ อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ และเมนูสุดท้ายอย่างฮุมบา pork ดูภายนอกอาจจะเหมือนพะโล้แต่รสชาติต่างกัน หมูของเขาจะทำการหมักมาแล้วนำมาต้มกับซีอิ๊วกล้วย และสับปะรดถึงจะดูแปลกแต่ให้รสชาติที่กลมกล่อมหอม หวานและนุ่มมากๆ แนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน ใครที่ชอบฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะ